คนไม่มีครกนะ เหมาะมากๆเลย หลังเลิกงานมาบางทีอยากกิน น้ำพริกกะปิเกรงใจเพื่อนข้างห้อง หรือว่าที่บ้านไม่มีครกที่ห้องไม่มีครกอย่างนี้นะ เอาสูตรยำพันนี้แหละ ไปทำกินเลยเธอยำแรงยิ่งยำมันยิ่งหรอยนะยำให้หนักๆเข้ายำให้มันแรงๆอย่ามายำก็อย่า ก็ยุกก็ยิกอยู่นะยำให้มันแบบว่าสุดแรงเกิดเลยไม่เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลองทำไปกับภูเดี๋ยววันนี้พี่พ่อแม่พี่น้องภูจะมาทำเมนูน้ำชุปโจรหรือว่าน้ำพริกขยำนะน้ำพริกขยำนี่เป็นการทำน้ำพริกแบบไม่ต้องใช้ครกเพราะปกติเราทำน้ำพริกเราจะต้องใช้ครกใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยน้ำพริกเนี่ยเราจะใช้วิธีการขยำแต่นะการขยำมันเป็นวิธีการทำน้ำพริก ของโจรนะเวลาเขาหลบซ่อนเขาต้องทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ให้มีเสียงเวลาเขาอยากกินน้ำพริกเขาก็เลยใช้วิธีการขยำขยำเอาอย่างเบามือเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าส่วนผสมของน้ำชุปโจรเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะก็ต้องเป็นเคยนะเคยหรือว่ากะปิแบบนี้เลยนะเราเอาไปย่างก่อนหรือว่าเอาไปจีก่อนเป็นเคยนะเคยย่างเคยจี ต่อมาก็จะเป็นน้ำต้มสุกหรือแต่วันนี้นี่ภูจะใช้เป็นน้ำที่ภูต้มกุ้งนั่นเองจะได้แบบมีกลิ่นกุ้งออกมาเนาะแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บดีปลีสดหรือพริกสดนะหัวหอมมีส้มนาวหรือมะนาวแล้วก็ใส่แป้งหวานหน่อยนึงแล้วก็ภูจะใส่กุ้งไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปแลกันว่าวิธีการทำ น้ำชุปโจรนี่ทำปลือ ขั้นตอนแรกเราก็จะซอยพริกเลยซอยพริกให้เล็กๆแบบนี้นะ ซอยให้เล็กๆบางๆ เนี่ย ซอยให้เล็กๆวิธีนี้นั้นเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยู่หอเพราะว่าถ้าเราอยากกินน้ำชุบอยากกินน้ำพริกนั้น บางทีตีหนึ่งตีสองมาเที่ยวตำอยู่ไม่ได้นะถ้าเกิดหออยู่ข้างบนมันจะรบกวนเพื่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะเราก็จะใช้วิธีนี้ ทำได้ แล้วสูตรนี้ทำง่ายมากด้วยลองไปทำแล เราก็ซอยพริกก่อนไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราชอบนะจะใส่พริกเยอะพริกน้อยก็ได้หมดเลย ร้อนขาดเนาะ มาทำกลางแดดกันนะวันนี้ชาด ต่อมาพอซอยพริกเสร็จนี่เราจะมาซอยหัวหอมต่อ หัวหอมก็ใส่เลย ใส่เยอะๆหน่อย สูตรน้ำพริกนี่มันจะคล้ายๆกับสูตร น้ำพริกกะปินั่นแหละคล้ายๆกัน หรือเหมือนกันเลยก็ว่าได้ แต่ว่ามันจะเร็วๆกว่าหน่อยนึง เขาเรียกว่าน้ำชุบหยำหรือน้ำชุปโจรเนาะ เห็นไหมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเสียงเราลองทำดู ซอยหัวหอมไปเรื่อยๆ บางๆ นี้เลยนะ ซอย พอเราซอยหัวหอมกับดีปลีเสร็จเราก็จะซอยกุ้งด้วย กุ้งนี้เราก็เอามาซอย กุ้งนี้เราไปต้ม แล้วก็มาซอยแบบนี้เลย ซอยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเละมากเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปหยำ เนี่ย แต่ชิ้นประมาณนี้แหละ ซอยไปเลยเรื่อยๆ ถ้าไม่มีกุ้งเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้เป็นปลา เขาเรียกอะไรอะ ปลาจิงจั้งเหรอ ไม่รู้ ปลาจิงจั้งอะนะ ปลาจิงจั้งบ้านเราอะนะ ก็ได้ หรือถ้านี่ก็ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน เมนูนี้นี่ ตอนที่บูได้กินครั้งแรกนี่ได้กินตอนเข้าค่ายลูกเสือ จำได้เลย ครูนี่ทำให้กิน นั่นแหละ ถึงรู้จักว่า เอ้า น้ำชุบมีกันเหลา ไม่ต้องใช้ครกทำ นั่นแหละประสบการณ์การกินน้ำชุปโจรครั้งแรกของภู แล้วคราวนี้ก็เลย อ๋อ ลองมาทำกินแล ก็เริ่มทำเป็น ก็ อ๋อ เข้าใจว่าทำอย่างนี้นี่เอง แต่ตอนที่ครูทำให้นั้น ครูไม่ใช่ใส่อะไรให้กินนะ ไม่ใช่ใส่กุ้งให้นี่ ทำเปล่าๆนี่เลย สงสัยว่ามันน่าจะเปลืองเลยเนาะ มันหลายคน ซอยไปเรื่อยๆ วันนี้ใช้กุ้งประมาณ 10 ตัวนะ ประมาณ 10 ตัว ใส่เยอะหน่อย จะได้อร่อยๆหน่อยเนาะ โอเค คราวนี้เราซอยของจนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหยำกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกนี้เราจะมาหยำกันแล้วเนาะ แล้วก็จะใส่เคยลงไปก่อน ใส่เคยลงไป เคยเอาไปปิ้งก่อนอย่าลืมนะ แล้วเราก็เอาส้มนาวเนี่ย เราปอกอย่างนี้เลยเนาะ เมื่อกี้นี้ปอกไปแล้วเนาะ เราก็จะเอาเนื้อนี่ หั่นเอาแต่เนื้อ หอม หอมขาด หอมนัดจัด โอ้ย แม่หายชาปาดมือแม่เฮ้ย ตายโหงเลย ฉันใจหายวับเลย หายเสียว <laughs> ฉันใจหายวับเลย ระวังมือนิดนึงนะ เนี่ย เอาเนื้อมัน เราลิดเปลือกมันออกก่อน คือการปอกเปลือกมันออกก่อนเนาะ เราลิดว่าหายแรงพิษ เนี่ย เราเอาเปลือกมันออก แล้วก็เราเอาแต่เนื้อมันอย่างเงี้ยนะ พันเนี้ยนะ หาย ได้กลิ่นส้มนาวแม่เอ้ย ตีเข้าจมูก แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราบีบเลย บีบเลย เราต้องบีบ เขาเรียกอะไร เราต้องหยำมันนะ หยำเคยกับส้มนาวก่อนเลยนะ หยำเข้าไปก่อน เนี่ย หยำเห็นไหม หยำ เธอแหละ เธอหยำ หยำเคยกับส้มนาวให้มันแบบว่า รู้สึกว่าจนเคยมันจะฟูขึ้นนั่นนะ จะว่าเคยพองก็ไม่ใช่ เคยมันฟูขึ้นหน่อย เมนูนี้ใส่ถุงมือนะ ไม่งั้นเนี่ย มันจะเหม็นมือ ใส่ถุงมือก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ กลัวมือเลอะก็สามารถที่จะใช้ ช้อนนะ คลุกก็ได้นะ ไม่ต้องใช้มือก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ได้ผิดสูตรอะไร ถือว่าไม่ผิดสูตรเนาะ ทำได้หมดใช้ช้อนคลุกก็ได้ แต่วันนี้จะใช้แบบว่า สูตรดั้งเดิมก็มันเลย น้ำลายไหลย้อยชาฉัน กลิ่นหอมเนาะ หอมเลยถามตากล้องลืมไป <laughs> หอมขาด แล้วส้มนาวเราค่อยๆใส่ลงไป อย่าเพิ่งแคบใส่ไปพรวดเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อย่าเพิ่งรีบใส่ไปทีเดียว เพราะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินนะ เนี่ย ยำก่อน เธอเลยตอนเนี้ย เนี่ย ยำพันนี้เลย แล้วคราวนี้ ก็จะใส่น้ำซุป น้ำต้ม อันนี้ของภูนี่ภูใช้เป็นน้ำต้มกุ้งนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำต้มกุ้งเนี่ย ไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ก็น้ำเป็นน้ำต้มสุกน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะ ใส่ลงไปก่อน สัก3ช้อน 3ช้อนโต๊ะประมาณนี้เลยนะ ให้มันแฉะๆหน่อยเนาะ น้ำชุบเนี้ยมันต้องแฉะนิดนึง เพราะเดี๋ยวมันต้องใส่ผักใส่ลงไปด้วยเยอะแล้ว นี่3ช้อนนี่สาวว่าไม่พอมันต้อง4นะความจริงอ่ะ เดี๋ยวเราใส่ค่อยๆใส่ไปเนาะ อันนี้ เนี่ย โอ้โห เริ่มขึ้นฟูแล้ว เนี่ย ให้เริ่มพอเป็นพันนี้แล้ว แล้วคราวนี้ เราก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลนี่ฉันแขวกเอากับมือเลย เนี่ย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ฉันแขวกเอาแล้ว ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ กะว่าประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ หรือ จะใส่น้ำตาลเนี่ยถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลทรายก็ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ ให้หวานมันก็แต่น้ำตาลปี๊บมันก็จะหวานแบบนุ่มนวลหน่อยเนาะ ง่ายหน่อย ไม่ได้แล้วคราวนี้ฉันจะต้องใส่ผงฟุ้งฟิ้งของฉันเหลา แป้งหวานของฉันไทยนิดนึง ใส่พอให้มันพอได้เป็น ให้ร่างกายพอได้สดชื่นนะ พอเราแบบว่ารู้สึกว่ามีแป้งหวาน เวลากินแล้วมันรู้สึกบายใจ รู้สึกอร่อยดี แต่ถ้าเมนูไหนไม่ใส่แป้งหวาน ฉันกินแล้วฉันไม่ค่อยบายใจเท่าไหร่ ใส่แบบบายใจ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมบายใจ คราวนี้จะมาเอาดีปลี กับหอมซอยนี่ใส่ลงไปเลย เอาดีปลีกับหอมซอยนี่ใส่ลงไป ก่อนแล้วยำนิดนึงก่อน ยำให้มันเข้ากันก่อน เนี่ย เดี๋ยวเราใส่ไปเสร็จทีแล้วว่า ฉันทำแล้วมันรู้สึกว่า เลอะเทอะไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> เนี่ยเธอแลนี่ ยำต่อ ยำ คราวนี้เอากุ้งใส่ไปเห็นไหม น้ำมันก็จะหายไป น้ำมันก็จะน้อย เดี๋ยวเราต้องเพิ่มน้ำซุปอีก เราต้องเพิ่มน้ำซุปไปอีก เพิ่มน้ำซุปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องปรุงหน้านาวต่อ เอาสัก2ช้อนเป็น5ทับ5ช้อนโต๊ะนะตอนนี้เนาะ นับไว้ตาเดี๋ยวเอ้ยทำ เวลาทำจะได้ทำถูก 5 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวค่ะจะน่ากินค่ะเธอ แล้วนี่กลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นเคยจีเนี่ยนะ กับส้มนาวเนี่ยนะ กลิ่นหอม กลิ่นพริกเนี่ยนะ มันตีเข้าจมูกฉันต้องปับปับปับแม่เอ้ย ฉันใส่ส้มนาวอีกหนึ่งด้วย เพราะว่ามั่นใจว่ายังไงก็เปรี้ยวไม่ถึงแน่ เพราะใส่ส้มนาวเมื่อกี้ไปใส่ไปแค่ 2 ลูกเอง ก็ใส่เพิ่มอีก เมนูนี้ทำง่ายนะ เหมาะสำหรับคนอยู่หอ คนไม่มีครกนะ เหมาะมากๆเลย หลังเลิกงานมาบางทีอยากกินน้ำพริกกะปิเกรงใจเพื่อนข้างห้อง หรือว่าที่บ้านไม่มีครก ที่ห้องไม่มีครกอย่างนี้นะ เอาสูตรยำพันนี้แหละ ไปทำกินเลยเธอ ยำแรง ยิ่งยำมันยิ่งหรอยนะ ยำให้หนักๆเข้า ยำให้มันแรงๆ อย่ามายำไปอย่าก็ยุกก็ยิกอยู่นะ ยำให้มันแบบว่าสุดแรงเกิดเลยไม่เลย แล้วเธอแล้วมันจะหรอย เดี๋ยวจะขอชิมแป๊บนึง ฉันดูซิว่าอร่อยหรือยัง เดี๋ยวเพื่อความชัวร์อีกหน่อยนึง เธอเดี๋ยวนะ ฉันใส่ต้นมะนาวอีกนิดนึง ฉันชอบเปรี้ยว ความเปรี้ยวนี่แล้วแต่คนชอบนะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย แล้วแต่ ใส่ความเปรี้ยวเพิ่มไปอีก เพราะส้มนาวเมื่อกี้บางทีน้ำมันไม่ค่อยยัง น้ำไม่ค่อยมี เดี๋ยวเก็บกัน ยำต่อ เดี๋ยว ฉะนั้นมันแห้งไปหิดนึงก็ใส่น้ำเพิ่มอีก เอา 6 ช้อนละพี่น้องก็ใส่เป็นอย่าให้มันแบบว่าแฉะๆหน่อยนะ อย่าทำให้มัน คือ texture นะ พูดภาษาอังกฤษนิดนึง <laughs> texture คือจะต้องแบบว่าเป็นน้ำๆหน่อยอ่ะ ถ้าเป็นภูเก็ตเนี่ยเขาทำแบบน้ำเหลวๆหน่อยนะ เขาจะกินขนมจีน เขาเรียกว่าขนมจีนน้ำหยำ นั่น ถ้าใครไปภูเก็ตนะมันจะมีขายด้วยนะ ขนมจีนน้ำหยำ ทำพันนี้แหละ แล้วก็ราดเป็นขนมจีน แต่ว่าเราทำกินกับข้าวกินกับปลาทูนี่ ฉันไม่ใช่ชอบแบบน้ำๆพันนั้น เอาเป็นปรับแต่ว่าประมาณนี้นะ แต่ไม่ชอบน้ำเกินนะ ขนมจีนน้ำหยำมันก็น่ากินเนาะเมนูนี้ เดี๋ยวฉันขอชิมอีกทีนึงเถอะเฮ้ย เอาไปเอามาฉันงงกับรสชาติของตัวเองละ กันได้แล้วเธอ คราวนี้ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว ป่านต้มน้ำ 3-4 หน่วย โอเค คราวนี้เดี๋ยวฉันเหลียดนิดนึง เหลียดเพื่อความสวยงาม เหลียดภาษากลาง ภาษาใต้นะ เหลียดแปลว่าเนี่ยปาดพันนี้เลย เหลียดก่อน เนี่ยวันนี้ฉันชอบประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบแฉะกว่านี้ก็ใส่น้ำลงไปอีก ใส่แรงมือฉัน ใส่น้ำลงไปอีก ใส่ส้มนาวลงไปอีกก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบเนี่ย แต่ว่าหน้าตาจะต้องประมาณนี้ เห็นไหม เห็นแล้วยังเอ่ย เนาะ โอเค เดี๋ยวเนี่ย หลังจากนี้เดี๋ยวฉันไปกินกับผักให้แล ว่ากินมันพลือนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามากินกันเลย นี่เลยหน้าตาของน้ำพริกขยำหรือว่าน้ำชุปโจรบ้านเราเนาะน้ำชุปโจรนี่คือหน้าตามันแข็งมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะหกนะจ๊ะวันนี้กินกับข้าวสวยนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่ต้ม ปลาทูทอดผักวันนี้ก็มี ผักวันนี้ก็มีแตงโมเอ้ยแตงโมแรงปิด <laughs> ผักวันนี้ก็มีแตงกวาลูกกระเจี๊ยบ มี ถั่วพู ผักชีลาวผักชีอันนี้ผักชีอะไรสักอย่างนึงไม่รู้จักชื่อนะ แล้วก็ลูกเขือ มีใบบัวบกหลาวเลยเหลือแล้วว่า เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ไปชิมกันเลย วันนี้กินข้าวใส่ลูกถ้วย ชิมกันก่อน คำแรก หรอยเธอ กินกับผัก น่าเหย เมนูนี้ทำง่ายมาก ใช้เวลาไม่นานด้วย เดี๋ยวฉันไม่มีที่วางถ้วย เดี๋ยวใจ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง นี่ดีกว่า พันนี้เนาะ กินกับปลาทู อร่อย ได้แรงอกเหมือนเดิมพี่น้องเออ ได้แรงอกเหมือนเดิม รสชาติของมันก็จะ เปรี้ยวเค็มและมีหวานนิดๆนะ เปรี้ยวเค็มหวานนิดๆ นี่กินไข่ต้มด้วย เข้ากัน มากินในวันเที่ยง วันเที่ยงวันเที่ยงวันนี้ กับใต้ต้นส้มม่วง นี่ ส้มม่วงบ้านฉัน แล้วมดขึ้นคอ หรอยนัด บัวบกละวา10 บาท 10 บาทได้ละ3 เม็ดบัวบกนี่ที่เชียงใหม่นี่ขายผักถูก ปลาทูก็อร่อยจัง กินเมนูน้ำพริกพันนี้แบบนี้เนี่ยกินข้าวได้นะ กินข้าวได้ เหมาะกับช่วงกับเมนูง่ายๆแบบนี้เหมาะกับช่วง กักตัวอยู่บ้านเนาะ ไม่มีอะไรกินเนี่ยลองทำแบบนี้ดู ลองทำแบบนี้ดู เมนูง่ายๆ อุปกรณ์ก็ไม่ยากเนาะครกเคลิกไม่ต้องมี หยำเอา ถ้าไม่หยำก็ใช้ช้อนบี้คนๆเอาได้ อร่อย อันนี้ไม่รู้ <coughs> เรียกอะไรภูชอบเรียกว่าผักชีลาว แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะภูไม่รู้จักชื่อเนี่ย เมนูง่ายๆแบบนี้ก็อิ่มแล้วนะ อิ่ม หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูน้ำชุปโจรวันนี้นะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะ สูตรนี้นี่บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะ ลองไปทำกินดูอร่อยมาก ความเปรี้ยวความเค็มต่างๆ เราปรับเองได้นะ ลองไปทำดูเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลองทำไปดูกับภูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ